สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนน่าจะอยากรู้กันมากเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเส้นวาสนาบนฝ่ามือของเรานี่แหละครับ มาดูกันว่ามันบอกอะไรเราได้บ้าง เอ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เส้นเส้นบนมือเราเนี่ย มันจะบอกอนาคตการงานของเราได้จริง ๆ เหรอ มันจะแม่นแค่ไหนกันเชียว วันนี้แหละครับ เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กัน โอเคครับ แผนการเดินทางของเราวันนี้มีอะไรบ้าง เราจะเริ่มจากเส้นวาสนามันคืออะไรกันแน่ แล้วไปดูจุดสตาร์ทของมัน ทางแยกต่างๆ ที่อาจจะเจอ จุดหมายปลายทาง แล้วก็สัญลักษณ์พิเศษที่อาจจะซ่อนอยู่ สุดท้ายเราจะมาดูกันว่า แล้วชะตาเนี่ยมันอยู่ในมือเราจริงหรือเปล่า มาครับ เริ่มกันที่ข้อแรกเลย เส้นวาสนาคืออะไร เรามาปูพื้นฐานกันก่อน ว่าเส้นที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ย มันคือเส้นไหน แล้วทำไมมันถึงสำคัญนักในศาสตร์การดูลายมือ เส้นวาสนาเนี่ยนะครับ พูดง่าย ๆ เลย มันคือเส้นที่ลากในแนวตั้งบนฝ่ามือเรานี่แหละครับ ในตำราเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนตัวแทนของเส้นทางอาชีพ โชคลาภการงาน แล้วก็ภาพรวมของชีวิตเลยก็ว่าได้ อารมณ์เหมือนเป็น จี พี เอส นำทางเรื่องงานของเราเลยล่ะครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจมากๆ จุดหนึ่งเลยนะ ก็คือ จุดเริ่มต้นของโชคชะตา หรือจุดที่เส้นวาสนามันเริ่มขึ้นมานั่นเองครับ เขาว่ากันว่าแค่จุดเริ่มต้นเนี่ยแหละก็พอจะบอกทิศทางชีวิตการทำงานของเราได้เยอะเลย มาดูแบบแรกกันเลยนะครับ ถ้าเส้นวาสนาเนี่ยมันแตกออกมาจากเส้นชีวิต คือเริ่มจากเส้นชีวิตเลย ว่ากันว่าลายมือแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของคนที่สร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยตัวเองล้วนๆเลยครับ คือคนที่มีลายมือแบบนี้นะครับ ลักษณะเด่นเลยคือ จะพึ่งพาตัวเองสูงมาก เป็นคนขยันชอบลงมือทำเอง ไม่ชอบรอใคร เรียกว่าอยู่เฉยๆไม่เป็นนะครับ ต้องหาอะไรทำตลอดเวลา ถ้าจะให้สรุปก็คือ เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจริง ๆ เลยครับ ทีนี้มาดูอีกแบบหนึ่งที่ตรงกันข้ามเลย ก็คือเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์ครับ ซึ่งเนินจันทร์เนี่ยมันจะอยู่ตรงฐานของฝ่ามือฝั่งนิ้วก้อยอะครับ แบบนี้เนี่ยเขาจะว่าถึงเส้นทางชีวิตที่มักจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีโชคช่วยอยู่เสมอ คนที่ลายมือเป็นแบบนี้นะครับ มักจะมีดวงเรื่องการทำมาหากินดี หาเงินง่ายกว่าคนอื่นหน่อย หรือมักจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูตลอด บางทีความสำเร็จอาจจะมาจากการได้ไปทำงานเมืองนอก หรือได้ทำงานกับคนต่างชาติ หรือเป็นงานที่ต้องได้รับการสนับสนุนจากคนเยอะๆ ซึ่งจะเห็นว่ามันต่างจากแบบแรกเลยนะครับที่ต้องลุยเองทุกอย่าง โอเค พอเรารู้จุดเริ่มต้นแล้ว เส้นทางของวาสนาเนี่ย มันก็ไม่ได้ราบรื่นเป็นเส้นตรงเสมอไปนะครับ มันจะมีจุดตัด มีทางแยก ซึ่งเมื่อไหร่ที่มันไปชนกับเส้นอื่นเนี่ย มันก็เหมือนเป็นทางแยกสำคัญในชีวิตที่เราต้องเลือกนั่นเอง ทางแยกแรกที่น่าสนใจมากๆเลยคือถ้าเส้นวาสนามันวิ่งมาแล้วมาหยุดกึกตรงเส้นสมองพอดี จุดนี้แหละครับ มันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนที่การตัดสินใจความคิดของเราเองนี่แหละ จะเข้ามามีผลกับโชคชะตาแบบเต็มๆ เขาว่ากันว่านะครับ คนที่มีลายมือแบบนี้อาจจะเป็นคนหัวธุรกิจ หัวการค้า แต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ ที่จะตัดสินใจลงทุนผิดพลาด หรือเจอเรื่องติดขัดทางการเงินได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีลายมือแบบนี้ เวลาจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยต้องรอบคอบเป็นพิเศษเลยครับ เอาละครับ มาดูทางแยกอีกแบบที่โหเจอบ่อยมาก คนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เลย ก็คือเส้นวาสนา มันวิ่งมาสุดทางที่เส้นหัวใจครับ ซึ่งอันนี้มันจะสะท้อนถึงความพอใจความมั่นคงในหน้าที่การงานแล้ว ในตำราเขาจะเรียกสภาวะแบบนี้ว่าวาสนาเย็นใจ ฟังแล้วดีเนาะ มันก็คือภาวะที่คนคนนั้นรู้สึกว่า โอเค พอใจแล้ว มั่นคงกับงานที่ทำอยู่แล้ว ไม่ได้อยากจะดิ้นรนไปไหน ไม่ได้อยากจะเสี่ยงอะไรมากมายอีกแล้ว ซึ่งมันก็มักจะไปผูกกับอาชีพที่มีรายได้ประจำเป็นหลักครับ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับ มีการเก็บข้อมูลมาเลยนะ ว่าคนที่ลายมือเป็นแบบนี้เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นมนุษย์เงินเดือน หรือทำงานที่มีรายได้ประจำนั่นแหละครับ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเล็กๆ ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำเลยว่าลายมือแบบนี้มันคือสัญลักษณ์ของความมั่นคงจริง ๆ แล้วถ้าเส้นวาสนามันไม่ยอมหยุดที่เส้นหัวใจล่ะ ถ้ามันยังดื้อพุ่งทะลุต่อไปอีก จะเกิดอะไรขึ้น เรามาดูกันต่อเลยครับ พอเส้นวาสนามันพุ่งทะลุเส้นหัวใจขึ้นไปนะครับ มันจะเข้าไปในโซนที่เขาเรียกว่าเนินร้อนรน หรือบางตำราก็เรียกเนินเสา พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เรื่องราวพลิกเลยครับ คนละเรื่องกับเมื่อกี้เลย สภาวะนี้แหละครับที่เขาเรียกว่า วาสนาร้อนรน ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะ มันคือเส้นทางของคนที่มีความทะเยอทะยานสูง ไม่เคยหยุดนิ่ง มีแรงผลักดันตลอดเวลา คนกลุ่มนี้มักจะไปอยู่ในตำแหน่งที่ความกดดันสูงๆ เป็นผู้นำ เป็นคนที่เน้นผลลัพธ์เป็นหลัก ชีวิตคือไม่เคยได้พักเลยว่างั้นเถอะ ทีนี้เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่า สอง แบบนี้มันต่างกันสุดขั้วเลย วาสนาร้อนรนเนี่ยคือสายลุย มุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว ผลงานต้องมาก่อน ในขณะที่วาสนาเย็นใจคือสายชิล ขอความมั่นคง ขอสภาพแวดล้อมดีๆ แค่นี้ก็แฮปปี้แล้ว แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่าเส้นวาสนาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่จุดเริ่มต้นกับจุดจบ ระหว่างทางมันอาจจะมีสัญลักษณ์พิเศษโผล่ขึ้นมา ซึ่งไอ้สัญลักษณ์พวกนี้แหละ ที่จะมาช่วยเติมรายละเอียดให้เรื่องราวของเรามันสมบูรณ์ขึ้นไปอีก ตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะครับ คือ เส้นวาสนาที่มันขาด พอได้ยินว่าขาดปุ๊บหลายคนคงคิดว่าเฮ้ยไม่ดีแน่เลย แต่จริงๆแล้วในตำรากลับบอกว่า การที่เส้นมันขาดเนี่ยมันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่างหากครับ อาจจะเปลี่ยนงานย้ายสายงานหรือกระทั่งย้ายที่อยู่ และที่เด็ดกว่านั้นคือ ส่วนใหญ่แล้วการเปลี่ยนแปลงนั้น มันมักจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปครับ เอาละครับ เดินทางกันมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้ว หลังจากที่เราถอดรหัสเส้นวาสนากันมาตั้งแต่ต้นจนจบ เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันให้อะไรกับเราบ้าง สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากให้เข้าใจตรงกันนะครับ ก็คือเส้นลายมือเนี่ยมันบอกเล่าเรื่องราวของความเป็นไปได้ หรือแนวโน้ม มันไม่ใช่คำพิพากษาว่าชีวิตต้องเป็นแบบนั้นไปเป๊ะ ให้มองว่ามันเป็นเหมือนแผนที่ครับ แผนที่ที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจศักยภาพของตัวเองได้ดีขึ้น และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าสมมติว่าชะตามันถูกขีดไว้บนฝ่ามือเราแล้วจริง ๆ เราจะเปลี่ยนมันได้ไหม หรือสุดท้ายแล้ว แล้วหลายโชคชะตาที่ถูกกำหนดมา กับการกระทำของเราในวันนี้ อะไรกันแน่ที่จะเป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิตที่แท้จริงของเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ